อ่าสวัสดีครับ วันนี้ วันจันทร์ที่หกมิถุนายนกรกฎาคม สองห้าหกสาม คันนี้ คันเดิมรอบที่แล้ว มาทำจัดทรงใหม่ให้ไป คันนี้ เดิมๆเลยสี่แปด มารอบนี้ Fuelpak สาม กับเปลี่ยนป้ายข้างใหม่ใส่ป้ายข้างงาน custom ผม เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันจูนเสร็จแล้ว ว่ามันจะเป็นจังได นะจ๊ะ
I have screamed until my veins collapsed. I've waited as my time's elapsed.
อ่าวันนี้ วันจันทร์ ที่หกกรกฎาคมสองห้าหกสาม ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านพรุ อ่า สงขลาทางไปสะเดา กับคันนี้อีกหนึ่งคัน คันนี้ลูกค้าเก่าเจ้าประจำเราเอง รอบที่แล้วมา เปลี่ยนแฮนด์เก็บสายย้ายคอยยกถัง อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้หลายอย่างเยอะ มารอบนี้ รู้ว่าลงมาก็เลยให้มาให้เอากล่องมาจูน พร้อมป้ายข้าง ป้ายข้างงานคัสตอม ไฟสว่างตาแตกแจมแจม ไปให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จูนให้เรียบร้อยตอนนี้ออกมาเทสแล้ว วิ่งหูดับตับไหม้น้ำหูน้ำตาไหล วิ่งแค่สามเกียร์ไม่กล้ากลัว จูนแล้วเป็นไงมาเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า อันนี้ เทสเรียบร้อย จูนแล้วเป็นไงมาดูกัน อันนี้เดินเบาอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูรอบ ก็ไม่มีตดแล้ว โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเอาไปส่งให้เจ้าของก็ลอง test ดู อันนี้
ร้อนร้อนนะลูกร้อนร้อน
เจ้าของ test เรียบร้อย คันนี้ที่สงขลาบ้านพรุ test เรียบร้อย ไป test แล้วเป็นไงบ้างพี่
ผ่าน ไม่มีตด
ก่อน ก่อนกับหลังก่อนเป็นไง
ไม่มีตด โอ้ ก่อนนี่ตด กระจุยกระจาย
แล้ววิ่งเป็นไงก่อน
วิ่งตื่นเลยนี่นี่ล่วง
test หมดทุก test หมดทุกเกียร์ไหมเนี่ย
วิ่งดีครับ ทุกเกียร์ทุกเกียร์
แล้วเป็นไง มันเป็นจังได
มันเป็นจั่งใด
เร็วเร็ว เร็วมากครับ
<laughs> ท่อ
ผ่านผ่าน
ท่อตรวจไหม
ไม่ตดแล้วไม่ตด
ไม่ตรวจแล้วรอบหมดไหม
รอบหมดหมดหมด
นี่คันนี้จูนกล่องดำ Fuelpak ไปแล้วเรียบร้อย เสร็จ test ส่งงานได้ขอบคุณมากครับ
ครับ